หลังจากท่าน ได้เปิดกล่อง เอฟ บี หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆดังนี้นะครับผมจะมีล้อนะครับ แล้วก็ พนักพิง นี่นะครับ มีทั้งสองสองด้านนะครับที่จะหันมา ประกบกันนะครับผมมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับหลังจากที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับก็จะมีแบบประมาณนี้ครับ แล้วก็มี ตะแกรงรองถังขับถ่ายนะครับ แล้วก็ถังขับถ่ายแล้วก็ส่วนล้อด้านหน้านะครับผม ไอ้ส่วนส่วนล้อด้านหลังครับผม แล้วก็เบาะนะครับผมแล้วก็มี ประแจและน็อตนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันนะครับลักษณะของ การประกอบนะครับ จะใช้น็อตไอ้เบอร์ใหญ่ตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่
สีดำ
น็อตสีดำอยู่สี่ สี่ชิ้นนะครับ สี่ตัวนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง นำล้อสวมเข้าไปนะครับให้พอดีกับรูนะครับผมแล้วก็นำน็อตสอดเข้าไปครับผม เนี่ยครับ
แล้วก็ตัวเมีย
แล้วก็นำตัวเมีย หมุนไปด้านล่างนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองน็อตเลยนะครับผม สองอันนี้เอาผมเอาเสียงแล้ว ครับ ทุกครั้งก็พยายามหมุนให้แน่นนะครับผม เพราะตัวนี้เป็นฐานล้อสำคัญเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านบนจะเป็น หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม ตัวใหญ่นะครับผม ด้านล่างก็จับด้วยประแจที่รูใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เรา ให้ไปกับ เอฟ บี หนึ่งสองเจ็ด ในรังนะครับ นี่ครับลักษณะการหมุนนะครับ ลักษณะก็ เมื่อประกอบส่วนนี้เสร็จฐานล้อเสร็จนะครับก็ มีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นท่านก็ นำส่วนที่เป็นไฟเบอร์นะครับกับเหล็กนะครับจะมีรูตามนั้นนะครับผม นะครับ จะมีแกนเหล็กอยู่นะครับ นี่นะครับใส่แกนเหล็กเข้าไปนะครับทั้งสองมันจะมีวงสวิงประมาณนี้ครับ
ใส่แกงนะ
ลูกค้าจะใส่ ตะแกรงนะครับเพื่อจะรองรับถังขับถ่ายครับผม ลักษณะเป็นแบบนี้ครับแค่เสียบลงไปแค่นั้นเองครับทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ กรณีที่จะขับถ่ายนะครับ เวลาถอดก็ นี่ครับที่สอดเข้าไปนะครับผมเวลาถอดออกก็ทำย้อนเหมือนกับที่เสียบเข้านะครับลองถอดตะแกรงนะครับผม เมื่อมีการ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับก็จะถอดตะแกรงออกนะครับเนื่องจากมันจะสอดเตียงไม่ได้นะครับ จากนั้นวิธีล็อกนะครับผม ล็อกด้านหลังจะมีอยู่ ล็อกสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเหมือนเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ทั่วไปนะครับแค่เสียบตรงข้างบนนะครับผม
ไปนี่พี่ กดลง
นี่นะครับกดลงตามล็อกเลยนะครับผม นี่ครับผม ข้างบนก็เสียบเหมือนเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ครับนี่ครับ ง่ายครับผม safety สองชั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับการใส่ เข็มขัดนะครับผม ก็สังเกตว่าจะมี น็อตอยู่นะครับผมตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับเสียบลงไปครับผม หมุนนะครับ หมุนให้แน่นนะครับผม ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ การวางเบาะนะครับลูกค้าจะมีเบาะอยู่สองด้านนะครับ นี่นะครับจะมีตัวเหมือนผิวไม่เรียบนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็นำส่วนนั้นนะครับผม ลงด้านล่างจะได้ไม่ให้ขยับนะครับจะได้ให้เบาะแน่นๆนะครับผมนี่นะครับ เมื่อประกอบเสร็จก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ครับวิธีการล็อกล้อนะครับ ลูกค้าจะสังเกตจะมี ตัว เล็กตัวใหญ่นะครับ กดด้านลงไอ้ด้านล่างลงนะครับไอ้จะเป็นการล็อกล้อนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเป็นการปลดล็อกนะครับ ง่ายๆนะครับผม
อันนี้เป็นการ ล็อกล้อหลังนะครับ แล้วก็การปลดล็อก นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในการประกอบ